และในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปเปลี่ยนอาชีพ dancer นะครับเพื่อรับของรางวัลจากกิจกรรมนั่นเองนะครับผมรวมถึงวิธีที่เราจะได้รับตั๋วเปลี่ยนอาชีพฟรีๆด้วยนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กด Subscribe นะครับและไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ก่อนอื่นนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่ Discord ของ Ragnarok Origin Global รอไว้เลยนะครับผมแล้วก็นี่ฮะเข้ามาดูตรง Calendar ตรงนี้นะครับจะมีอีเวนต์ตัวนี้อยู่ครับอีเวนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นนี่ฮะสามารถที่จะได้รับไปเปลี่ยนอาชีพฟรีๆเลยนะครับเริ่มวันที่ สิบหก ก็คือวันนี้นะฮะตอนบ่ายสองโมงเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถเข้ามารับใบเปลี่ยนอาชีพในหน้า Discord ตรงนี้ได้เลยนะครับก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับผมใครที่ยังไม่มีใบเปลี่ยนอาชีพนะก็มารับตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันได้พวก diamond หนึ่งร้อยด้วยนะครับแล้วก็ Eden Coin หนึ่งแสนด้วยเป็นของแถมนั่นเองนะครับก็เกมแจกให้ฟรีๆเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้รับให้ดูนะเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลานั่นเองนะครับก็จะมาเปลี่ยนอาชีพให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะได้ของอะไรบ้างนั่นเองนะครับนี่ผมถอดของอะไรเตรียมไว้หมดแล้วนะโอเคใบเปลี่ยนอาชีพพร้อมนะครับมาเรามาลองเปลี่ยนกันครับผมว่าได้อะไรบ้างนะครับปุ๊บนี่ dancer นะครับเปลี่ยนไปเลยครับยืนยันปั๊บโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขี่สัตว์ขี่อยู่ต้องลงสัตว์ขี่ก่อนนะครับโอเคมาเปลี่ยนครับ dancer ไปเลยครับยิปซีเปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยครับผมตรงนี้เดี๋ยวมันจะให้เรา login ใหม่เนาะสำหรับอาชีพ dancer เนี่ยมันก็จะไปออกแนวทางด้านแบบ support ปาร์ตี้นะครับผมสามารถ heal ได้สามารถชุบได้แล้วก็ buff ต่างๆให้เพื่อนๆในปาร์ตี้ได้นั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจจะเล่น dancer นะครับก็ลองเล่นดูแล้วกันก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะครับแล้วก็หลายๆคนน่าจะชื่นชอบนะเพราะว่าชุดมันสวยฮะเดี๋ยวผมให้ดูชุดแล้วกันนะครับสำหรับอาชีพนี้หรือว่าใครที่ยังไม่รู้ว่ามันมี skill อะไรบ้างเนี่ยก็ย้อนไปดูคลิปเก่าผมได้นะที่ผมเคย preview skill ของอาชีพ dancer ไว้นะครับผมอ่ะก่อนอื่นดูชุดก่อนเลยละกันนะครับผมว่าชุดสวยจริงหรือเปล่านะครับผมยกเลิก costume นี่สวยไหมสายเซ็กซี่น่าจะชอบนะครับชุด dancer นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยอันนี้คือชุดของ high class นะคลาสยี่สิบสี่นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะโอเคทีนี้เรามารับของกันเลยนะครับผมรับของนี่ตรงนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่เลเวลสี่สิบนะครับไปยันเลเวลเจ็ดสิบห้าเลยนะครับของที่ได้นะครับก็จะได้เป็นกล่องเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กล่องนี้มันก็จะมีพวกอ่าเซนนงเซนนีนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีพวก diamond ด้วยตัวเดวิลูชิด้วยกล่องอาวุธต่างๆให้เราทดลองเล่นก่อนนะครับมีเฟืองทองให้เราได้อันนึงนะครับผมมีตั๋ว แฟชั่นตั๋วสัตว์แดงนะครับแต้มกิล สองหมื่น นะอันนี้นี่ทุกคนน่าจะต้องการกันนะเพราะว่าได้แต้มกิลเยอะมากนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีพวกเลเวลเจ็ดสิบห้าเนาะก็จะมีเพชรเหมือนกันแล้วก็มีตั๋วการ์ดแล้วก็มีแต้มเคอร์เรตอีก สองพัน นั่นเองนะครับผมก็เป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องการกันนะครับอ่าคุ้มนะเออคุ้มยังไงตั๋วเราก็ได้ฟรีอยู่แล้วนะครับก็กดรับไปเลยนะครับผมอ่าโอเคครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันครับว่ากล่องเนี่ยได้อะไรบ้างคือจริงๆมันก็เหมือนกันกับตอนที่เปลี่ยนอาชีพอื่นๆนั่นแหละนะครับ โอเคกล่องนี้ก็จะได้เป็นพวกกล่องเลือก อ่าประดับหกห้า หนึ่งรูนะครับได้ small frame box อ่าเปิดไปได้เลยนะครับแล้วก็ได้นี้ครับเป็นอุปกรณ์นะครับประจำอาชีพเลเวลห้าสิบแล้วก็เลเวลเจ็ดสิบเนาะอ่าประมาณนี้สองกล่องนะครับแล้วก็จะได้กล่องตัวนี้มาก็จะได้เป็นพวกอ่าเงินนะครับผมเซนนงเซนนีนะครับผมแล้วก็เงินอีเดน coin ก็ห้ากล่องอะคูณห้าเข้าไปก็ได้ประมาณห้าล้านอีเดนแล้วก็ ห้าหมื่น เซนีนะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวนี้ด้วยนะครับเป็นตัวที่เอาไว้อัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกตัวกาชาที่เมื่อกี้ได้มาเนาะแล้วก็อ่าเป็นพวกแต้มกิลนะครับนี่ได้มาจุกๆเลยแล้วก็แลกยศแลกอะไรได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะสวิตช์กลับเนี่ยก็สามารถสวิตช์กลับได้เลยนะครับผมภายใน หนึ่งวันนะครับผมภายในหนึ่งวันอ่ะตรงนี้นะครับผมก็สามารถลองทดลองเล่นดูก่อนก็ได้นะถ้าเกิดใครอยากจะทดลองเล่นนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย patch ใหม่แล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ติด cooldown เจ็ดวันแล้วนะมันจะติด cooldown อยู่ที่อ่าสองวันเท่านั้นแค่นี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการเปลี่ยนอาชีพ dancer แล้วกันนะครับผมใครที่ได้ลองเล่น dancer แล้วลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าชอบหรือเปล่านะครับถูกใจหรือเปล่านะครับแล้วก็อย่าลืมครับใครที่รอใบฟรีนะครับไม่ต้องเสียตังค์เนี่ยเข้าไปรอใน Discord ได้เลยนะครับแล้วรอบ่ายสองโมงนะครับผมคุณก็จะสามารถได้รับใบเปลี่ยนอาชีพไปฟรีๆพร้อมกับ diamond แล้วก็ Eden Coin นั่นเองครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าเป็นข่าวสารกับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ